แพรจะทำ random นะคะในคอนเทนต์ที่ว่าคุณกำลังดิวอยู่กับใครในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือคนที่อยู่ในใจชั่วโมงนี้อยากรู้ไงว่าเขามีความเกี่ยวเนื่องความอะไรยังไงถึงจะต้องมาดิวกันแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ควรจะทำอย่างไรนะคะ ก็ไปกดหัวใจเขียนคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ คุณมีความรู้สึก คุณทำงานในความสัมพันธ์เนี้ยหนักหน่วงมาก จนบางครั้งเหนื่อยเหนื่อยและเจ็บ เจ็บ เจ็บเพราะอะไรอ่ะ เจ็บเพราะมีความรู้สึกว่าบางครั้งเหมือนก็จะต้องรอเขาติดต่อมา รอเขาทักทายมา รอเขา ว่าเมื่อไหร่เขาจะมา ทั้งๆที่ตัวคุณเป็นถึง The Empress แล้วว่า คุณมีความเพียบพร้อมในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่บางครั้งคุณก็งงทำไมอ่ะจะต้องมารู้สึก ด้อยในความสัมพันธ์แล้วก็รอเขาแบบนั้นน่ะ ซึ่งจริงๆคุณสามารถที่จะไปไหนต่อไหนก็ได้ ไม่ต้องติดกักหรือว่าทนอยู่ในสถานะว่าให้เขาเป็นคนติดต่อ แล้วคุณก็จะต้องรอแบบนั้นแบบไม่รู้ทิศทางว่าเขาจะติดต่อมา เมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไร แต่ให้คุณได้รู้ว่าในชั่วโมงตอนที่คุณรอนั้น ข้อดีของคุณก็คือคุณรอแบบไม่ได้รอ คุณรอแบบทำงานไปด้วย พัฒนาตัวเองไปด้วย และสิ่งที่คุณจะได้มานั่นก็คือ Two of Cups คนที่จะมาพร้อมกับความรักที่ดีความเป็นคู่นะคะ ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เป็นคนที่คุณน่ะไม่ค่อยที่จะได้ล่วงรู้จิตใจเขา แต่จริงๆ ถ้าไม่โกหกตัวเองอ่ะเซนส์คุณบอกว่าก็คือเขานั่นแหละ เพียงแต่เขาอ่ะเป็นคนที่ไม่แสดงออกแล้วก็ชอบกักความรู้สึกของตัวเอง ชอบก็ไม่แสดงออก ไม่ชอบก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ และปากกับใจไม่ตรงกัน พยายามปฏิเสธความสัมพันธ์ ไม่แสดงออกแล้วก็ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นประมาณว่า ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอ นะ จนตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะห่วงความโสดมากจนเกินไป หรือกลัวความผิดหวัง แล้วก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ขยับเดินหน้า ทั้งๆที่มันก็ดีอยู่แล้ว มันก็มีอะไรที่ใจตรงกัน มันเป็นอะไรที่คุณมองว่าเขาอะถูกสเปคคุณมาก เป็นคนที่ดี โดยที่ว่าสิ่งนั้นที่เขาแอบซ่อนอยู่คืออะไร คือการที่เขาแอบส่องแอบมองชีวิตของคุณนะคะ ควรไปต่อกับคนแบบนี้ไหมไพ่ก็บอกว่าไปต่อได้ มันเป็นเพียงอะไรที่เพิ่งเริ่มต้น มันมีโอกาสแหละที่มันจะไปต่อ แล้วเขาก็จะชัดเจนกับคุณได้ แต่จะต้องใช้ระยะเวลา